ครับ สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับผมช่องสร้างเงินสดจากเกมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคแล้วนะครับพี่น้อง เทคนิคที่ผมจะมาแนะนำก็คือว่า2เทคนิคนะครับ เทคนิคแรกนะครับก็คือว่าแทงฝั่งชนะนะครับ แล้วก็เทคนิคที่2นะครับก็คือว่าแทงฝั่งแพ้นะครับ ผมก็จะแทงสลับไปสลับมาเลยนะครับพี่น้อง แทงสลับฝั่ง คือยังไงอ่ะคือแทงตาต่อตาเลยพี่น้องสลับตาต่อตานะครับ แต่ว่าพี่น้องไม่เข้าใจนะครับ ผมก็จะลงทุนในเล่นะครับ นี่นะครับ แบงค์ player ชนะนะครับ ผมก็จะแทงฝั่งแพ้นะครับ เทคนิคเล็กก็คือว่าแทงฝั่งแพ้นะครับ นี่ก็ผมมาแนะนำ2เทคนิคนะครับ เทคนิคแรกก็คือว่าแทงฝั่งแพ้เทคนิคที่2ก็คือว่าแทงฝั่งชนะนะครับ เราจะแทงสลับตาต่อตานะครับพี่น้อง รอบนี้นะครับไม่ว่าถูกหรือผิดนะครับ ผมก็จะแทงฝั่งที่ชนะนะครับ ไอ้ผลรอบนี้ก่อนนะครับ แทงฝั่งแพ้ตักตาแล้วก็เปลี่ยนเป็นฝั่งชนะตักตาแทงสลับไปสลับมานะครับ ของเรา3นะครับ รอบนี้นะครับ player ชนะนะครับ ผมก็แทงฝั่งที่ชนะนะครับ สลับไปสลับมาเลยพี่น้อง สลับเทคนิคตาละตาแทงสลับไปสลับมาตาต่อตานะครับ เราไม่ดูสถิตินะครับเราไม่ดูข้าวพายนะครับ เราเทคตามเทคนิคของเรานะครับ รอบนี้นะครับไม่ว่าผิดหรือถูกนะครับ ผมก็จะลงฝั่งที่มันแพ้นะครับ ให้ผลตานี้ก่อนนะครับ ผมก็จะลงฝั่งที่มันแพ้นะครับ ของเราเต็มนึงนะครับ ของก็บอสนะครับ ของเราฮุกนะครับ ของก็เป็ดนะครับ รอบนี้นะครับ player แพ้นะครับ player แพ้นะครับผมก็จะลง player นะครับ เป็นหมายที่3นะครับแทงฝั่งแพ้นะครับ แทงสลับไปสลับมาเลยพี่น้อง รอบนี้แทงฝั่งแพ้นะครับแทงฝั่งแพ้ แล้วก็ให้มันพ้นตานี้นะครับผมก็จะลงฝั่งชนะนะครับ แต่ว่าพี่น้องไม่เข้าใจพี่น้องก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสอบถามได้นะครับ นี่ก็แทงฝั่งเพนะครับรอบนี้นะครับ แต่ว่าให้ผลรอบนี้นะครับ ผมก็จะแทงฝั่งชนะนะครับ แทงสลับตาต่อตานะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ไอ้นี่ย้ำนะครับเพื่อใครไม่เข้าใจนะครับ ของเราปอกกาวนะครับ รอบนี้นะครับ player ชนะนะครับ ลืมเลยพี่น้องแทงอะไรเร็วอ่ะ ผมก็แทง player นะครับแทงฝั่งชนะนะครับทำตาลืมพี่น้อง เล่นเองลืมเองพี่น้อง เราสลับ เทคนิคของเรานะครับ รอบนี้ก็แทงฝั่งชนะนะครับแทงฝั่งชนะ แต่ว่าผลตานี้นะครับผมก็จะแทงฝั่งที่มันแพ้นะครับ เราดูนะครับดูตาต่อตาเลยพี่น้อง แต่ว่าผลตานี้นะครับ ผมก็จะแทงฝั่งที่มันแพ้นะครับ ส่งเต็มเท้านะครับ ของเราก็ส่งนะครับ แทงฝั่งที่มันแพ้นะครับเสมอนะครับ แต่ว่าเสมอก็ลงตัวเดิมนะครับพี่น้อง แต่ว่าเสมอก็เราไม่ต้องคิดนะครับเราลงตัวเดิมไปเลยครับ ไอ้ผลตานี้นะครับ ผมก็จะแทงฝั่งที่มันแพ้นะครับ สลับเทคนิคไปเลยพี่น้องสลับตาต่อตานะครับ แทงฝั่งแพ้ตักตาแล้วก็แทงฝั่งชนะตักตาแทงสลับไปสลับมาเลยพี่น้อง นี่ที่ผมย้ำๆนะครับเพื่อผมลืมนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ต้องย้ำๆนะครับ ของเราสีนะครับ ของก็บอดนะครับ ของเราสีนะครับ ของก็เจ็ดนะครับ รอบนี้นะครับ player เพนะครับผมก็จะลงฝั่ง player นะครับแทงฝั่งที่เพนะครับ เป็นหมายที่2นะครับ แล้วก็ผลลบนี้นะครับผมก็จะแทงฝั่งชนะแล้วนะครับ สลับไปเรื่อยๆพี่น้อง สลับเทคนิคไปแต่ละตานะครับ สลับตาต่อตานะครับ บางทีผมก็อธิบายผิดๆถูกๆพี่น้อง ผมก็ต้องขออภัยนะครับ ผมก็ลืมมั่งนะพี่น้องอธิบายไปลงทุนไปนะครับ แต่ว่าพี่น้องจะลงทุนนะครับพี่น้องก็ควรมีสตินะครับ ตั้งสติมีสติเยอะๆนะครับ ไม่ต้องมาแถวลงทุนปางเล่งพางนะครับ เดี๋ยวจะทำให้พี่น้องลืมได้นะครับ รอบนี้นะครับรอบบล็อกเป็ดนะครับ ผมก็จะแทงฝั่งชนะนะครับ แทงฝั่งชนะนะครับ แทง player รัวๆเลยพี่น้องไม่ได้ลง banker ตั้งไม้ที่นี่ครับ ก็ไม่เบรกพี่น้องเราก็ลงทุนไปตามเทคนิคนะครับ ไอ้ผลตานี้นะครับ ผมก็จะลงที่ว่าฝั่งมันเพนะครับ แทงสลับไปสลับมาเลยพี่น้อง ลงทุนแบบไหนก็ได้พี่น้อง เอาที่ ว่าเราเข้าใจนะครับ รอบนี้ไม่ว่าผิดหรือถูกนะครับ ผมก็จะลงฝั่งที่มันแพ้นะครับ แต่ว่าใครที่ว่าฟังภาษาใต้ไม่ออกพี่น้อง ผมก็ต้องขออภัยนะครับ ของเราสีของเราห้านะครับ ของเราสีนะครับ เสมอนะครับแต่ว่าเสมอก็ลงตัวเดิมนะครับ นี่เราตามฝั่งชนะอยู่นะครับนี่นะครับ เราตามฝั่งชนะนะครับ ไอ้ผลตานี้นะครับ ผมก็จะแทงฝั่งที่มันเพนะครับ ฝั่งในเพเราแทงฝั่งนั้นนะครับ ต่อเดียวนะครับตาต่อเดียวนะครับ แต่ว่าใครไม่เข้าใจพี่น้องก็ดูคลิปนะครับแล่คลิปแล่ไล่ๆลบนะครับ แล่สัก20 รอบก็ได้พี่น้อง แล่เราเข้าใจนะครับ ของเราเต้นนะครับ ไอ้ผลตานี้นะครับผมก็จะลงฟังที่มันแพ้นะครับ ของเรา3นะครับ นี่ก็ได้กำไรนะครับ นี่นะครับ banker เพนะครับ banker เพ ผมก็ลง banker นะครับลงฟังที่มันเพนะครับ นี่นะครับให้มันผลรอบนี้นะครับผมก็จะลงฝั่งชนะนะครับ เราสลับไปตาต่อตาสลับไปตาต่อตานะครับ แทงฝั่งที่แพ้สักเกมนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาฝั่งชนะสักเกมนะครับเราสลับไปสลับมาเลยพี่น้อง ของโก3นะครับ ของเรา2นะครับ รอบนี้นะครับ player ชนะนะครับ ผมก็จะลงฝั่งชนะนะครับ เป็นหมายที่2นะครับ นี่เราตามฝั่งชนะนะครับ รอบนี้นะครับไม่ว่าผิดหรือถูกนะครับ ผมก็จะลงฝั่งที่มันแพ้นะครับ ของเราเต็มนึงนะครับ ของเรา7นะครับ รอบนี้นะครับ player แพ้นะครับ player แพ้ผมก็ลง player นะครับ เป็นหมายที่3นะครับ นี่เราก็ตามฝั่งที่มันแพ้นะครับ นี่ก็เป็นหมายที่3นะครับ กับ2เทคนิคนะครับ แทงสลับไปสลับมาเลยพี่น้อง ฝั่งชนะสักเกมนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาฝั่งแพ้สักเกมนะครับ ของเรา3นะครับ ของเรา4นะครับ ของเรา3นะครับไม่นานนะครับ นี่นะครับ banker ชนะนะครับผมก็ลง banker นะครับ ตามฝั่งที่ชนะนะครับเป็นหมายสุดท้ายนะครับ นี่ก็ขึ้นหมายสุดท้ายนะครับ แทง banker นะครับแทงฝั่งชนะนะครับ เล่นะครับ กับ2เทคนิคนี้นะครับ ว่าจะโหลดไหมนะครับ นี่ก็ตามฝั่งชนะนะครับนี่นะครับ ของก็เต็มนึงนะครับ ของเราสองนะครับ ของก็บอดนะครับ ของเราไปหลังนะครับพี่น้องหมายสุดท้ายพี่น้อง นี่นะครับ ผมก็จะลงฟังที่มันเพนะครับ แต่ว่าลงฟังที่เพผมก็ลงเพเยอะนะครับ เซียวเซียวไม่แหละพี่น้องก็เดียว วันนี้ก็ตามฟังที่เพนะครับ นึกว่าไม่ลดแล้วพี่น้องก็เดียว ใจวิวเลยก็เดียว นี่ก็แทงฟังที่เพนะครับ แทงสลับไปสลับมาเลยพี่น้อง ต่อพี่น้องไม่เข้าใจนะครับ พี่น้องก็แลคลิปนะครับแล่ไล่โลบไปเลยพี่น้อง หรือว่าถ้าพี่น้องไม่เข้าใจพี่น้องก็ คอมเมนต์ถามนะครับ สอบถามได้นะครับ ของเราเต็มนะครับ ของก็7นะครับ7เสมอนะครับ7เสมอนะครับแต่ว่าเสมอก็ลงตัวเดิมนะครับ ลงฟังที่เพนะครับ แต่ว่าทุกในตานี้นะครับ ผมก็จะหยุดคลิปนะครับพี่น้อง เพื่อคลิปมันก็จะไม่ยาวนะครับ ของโลเจ็ดนะครับ นี่ก็กำไรตามเป้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะจบคลิปนะครับพี่น้อง <coughs> ไว้พบกันไหมกับผมช่องสร้างเงินสดจากเกมนะครับ รอติดตามได้นะครับว่าผมจะมาแนะนำเทคนิคอะไรให้นะครับ <coughs> เอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะจบคลิปนะครับพี่น้อง ไว้พบกันไหมกับผม ช่องสร้างเงินสดจากเกมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ